สวัสดีนะครับทุกคนไม่ทรงกุก้อค่ะนะ วันนี้ก็พี่แสงจะพามาหาเห็ดนะครับทุกคนวันนี้พี่แสงไม่ได้ไปไหนนะครับวันนี้ก็พี่แสงจะพามาหาเห็ดโคนนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นป่ามะม่วงกับลำไยนะครับทุกคน ก็ถ้าเป็นเห็ดโคนนะครับทุกคนภาษาไทยใหญ่เขาจะเรียกว่า เห็บต่อหอยนะครับทุกคนเออถ้าใครไปเจอคนไทยใหญ่ก็ชวนไปได้นะครับทุกคน ไปหาเห็บต่อหอยนะครับทุกคนหรือว่าเห็ดโคนนะครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับทุกคนฝนตกนะครับทุกคน เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าผมจะหาเห็ดโคนได้ไหมนะครับทุกคน นี่ฝนเริ่มตกแล้วนะครับทุกคนวันนี้ก็ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเลยนะครับทุกคนผมใช้มือจับเอานะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนไปเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยว่าผมจะหา ได้ไหมนะครับทุกคนอย่างได้สักสี่ห้าดอกนะครับทุกคนเอาไปแกงใส่ผักอะไรนะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรผักแก้วนะครับทุกคน ไปไปลุ้นกันนะครับ ป่าลำไยกับป่ามะม่วงนะครับทุกคนไม่รู้ว่ามันจะมีไหมนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปหาพร้อมๆกันนะครับทุกคน โอ้ตอนนี้ก็ ก็นี่นะทุกคนตอนนี้ฝนเริ่มตกหนักมากเลยนะครับทุกคนดู ว้าว ฝนตกนะทุกคนเดี๋ยวผมขอเก็บมือถือก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวถ้าเวลาไปเจอเห็ดโคนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ โอเคไปกันเลยนะครับทุกคน ก็นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นป่ามะม่วงกับป่าลำไยนะครับทุกคนดู เมื่อก่อนนะครับทุกคนผมชอบมาหานะครับทุกคนมันมีเยอะนะครับเห็ดโคนนะครับทุกคน แต่ปีนี้ มาหาหลายรอบนะครับทุกคนไม่เห็นไม่เจอสัก ดอกนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนก็จะหาไปแบบนี้เลย แต่ว่าทุกปีมันออกเยอะนะครับทุกคน ก็ถ้าเจอก็ยังได้สักสี่ห้าดอกนะครับทุกคนเอาไปแกงใส่ผักแก้วนะครับทุกคน ผักแก้วถ้าภาษาไทยใหญ่นะครับทุกคนเขาจะเรียกว่า ผักปักนะครับทุกคน อืมยอดผักปักอะไรประมาณนี้ ยอดผักทองอะไรประมาณนี้ทุกคนผักทองผักแก้วเนี่ยเหมือนเหมือนกันนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า ฝนตกหนักนะครับทุกคนนี่ดู อืม <coughs> ก็ตอนนี้นะทุกคนยังหาไม่เจอเลยนะครับทุกคนยังไม่เจอสักดอกเลยนะทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า ตอนนี้ก็ฝนตกหนักมากเลยนะครับทุกคนก็ตกหนักเลยนะ ดีนะที่มีอะไรนะหมวกกันฝนนะที่แม่ทำเองนะนี่นะทุกคนนี่ หมวกกันฝนนะทุกคน แม่แม่ทำให้นะทุกคน อืม ปกตินี่ทุกปีนี่โคตรเยอะเลยนะทุกคนแต่ปีนี้ไม่เจอเลยไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไร อาจจะเกี่ยวกับที่ผมพ่นยาฆ่าหญ้าหรือเปล่าทุกคนไม่มีเลยนะ เดี๋ยวจะหาไปเรื่อยๆนะทุกคน วันนี้ไม่ได้ขาตั้งกล้องมานะทุกคนกระตุกกระตุกนิดนึง โอเคนะทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะทุกคนว่าผมจะเจอไหมนะครับทุกคนตอนนี้ก็ฝนตกหนักนะครับขอเก็บมือถืออีกรอบนึงนะครับทุกคนโอ้โห เห็ดก็ไม่เจอฝนก็ตกหนักนะทุกคนแย่เลย แย่มาก ก็นี่นะครับทุกคน หาเห็ดโคนมาตั้งนานไม่เจอนะครับทุกคนแต่มาเจอปีกล้วยนะครับทุกคนนี่ เอาปีกล้วยไปแกงไหมทุกคนแกงปีกล้วยนะครับทุกคน แกงแคนะครับทุกคนน่าจะอร่อยนะ ดู อืม นี่ ดูเอา ก็ถือว่าไม่ค่อยลูกใหญ่นะครับทุกคนดูแต่ก็พอกินนะครับทุกคน นี่ ก็ถ้าไม่เจอจริงๆก็อาจจะต้องเอาปีปีกล้วยไปแกงแล้วทุกคนอร่อยนะผมเคยเอาไปแกงกินนะทุกคนอร่อยอร่อยผมไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบกินไหมนะทุกคนแต่ผมชอบกินนะปีกล้วยนะทุกคน อ่าแกงใส่ผักอะไรนะเขาเขาเรียกว่าผักอะไรทุกคน ชะอมอืมอร่อยนะทุกคนแกงใส่ชะอมนะทุกคนนี่ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวถ้าไม่เจอเห็ดโคนจริงๆก็จะเอาไปจริงนะทุกคนเดี๋ยวไปดูนะว่ามีสักกี่ลูกนะทุกคนโอเคไป นี่ก็จะเป็นป่ากล้วยนะทุกคน ไปไปหากัน นี่ครับทุกคนเจออีกแล้วเจออีกแล้วนี่ นี่ อันนี้ก็ใหญ่นะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวมันกล้องมันไม่เนี่ยฝนตกนี่อันนี้ใหญ่นิดนึงนะทุกคนดู อืมตอนนี้ก็ได้สองเขาเรียกว่าอะไรสองปีหรือเปล่าทุกคนสองปีแล้วสองปีไม่รู้อ่ะ นี่ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผม จะเก็บอันนี้ไปแกงเอานะทุกคนนี่ อืมมีสองสอง น่าจะอร่อยนะทุกคนเดี๋ยวเก็บไปแกงเลยนะทุกคน นี่ก็จะเป็นปากกล้วยนะทุกคน ปั๊บนี่ ไม่รู้ว่าไปต้มใส่แม่ม่าจะอร่อยหรือเปล่า นี่ เดี๋ยวไปต้มใส่มาม่าดีดีไหมทุกคน น่าจะอร่อยนะไปต้มใส่มาม่าน่าจะอร่อยนะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะเยอะมากเลยนะเนี่ยขาตั้งกล้องมานะทุกคนจะกระตุกกระตุกนิดนึงนะ ยุงก็เยอะทุกคน นี่นะครับทุกคน ปีกล้วยนะครับทุกคนเจอ ลูกนึงนะครับดูอันนี้ใหญ่มากเลยนะครับทุกคนดู อืม ใหญ่นะครับทุกคน แต่ว่าผมพอแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเอาแค่อันเดียวก็พอ เมื่อกี้เจอลูกเล็กอันนึงแต่ไม่เอานะ ไป ไปลุ้นกันต่อ ก็ตอนนี้นะครับทุกคนฝนเริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้ก็หาเห็ดโคนนานมากเลยนะครับทุกคนไม่เจอเห็ดโคนเลยนะครับทุกคน ปีนี้สงสัยคงยังไม่ออกนะครับทุกคน แต่ก็ได้ปีกล้วยมาแทนนะครับทุกคนนี่ นี่ ก็จะลองเอาไปต้มใส่มาม่านะครับทุกคนไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า ยังไม่เคยลองนะครับทุกคนเดี๋ยวไปลองทำกินดูนะครับต้มใส่มาม่านะครับทุกคน ก็วันนี้ก็ถือว่าหาเห็ดโคนไม่ได้เลยนะครับทุกคนก็ เหมือนมันยังไม่ออกนะครับทุกคนทุกปีนี้ออกเยอะมากเลยนะครับทุกคน โอเคนะทุกคนคลิปนี้ก็เจียนแค่แค่นี้นะครับทุกคนเดี๋ยวว่างๆผมจะพาทุกคนไปหาเห็ดในป่านะครับทุกคน โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ บาย ปีกล้วยต้มใส่มาม่านะครับทุกคนนี่ถ้าภาษาไทยใหญ่ก็ปีกล้วยต้มใส่มาม่าคล้ายๆกันเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนไปแล้วนะครับ บาย ว้าวบรรยากาศ